ถ้าใครจะทำบุญนะคะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์โปรการ์ด ราคาราคาราวๆสามสิบห้าบาทนะคะ อาจคลาดเคลื่อนไม่เกินสิบบาท ประมาณไปดูที่เว็บได้เลยนะคะ เว็บไซต์ก็มีขายอาหารสัตว์อันนี้ อันนี้คือแต่อันนี้นาซื้อมาจากหน้าปากซอย หน้าปากซอยบ้านเราเอง ที่โรงพยาบาลทหารเรือนะคะ คลินิก คลินิกสัตว์ธนบุรี ใช้ทำความสะอาดสัตว์เลี้ยง อันนี้คือทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงก่อนนะคะ แล้วก็ทาผูกล่ามไว้ในกรงทาบริเวณ บริเวณซึ่ง อับ อับก็คือไม่มีลมผ่าน นี่ ควรใช้ในกรณีที่ร่องรอยของเห็บหมัดบนตัวสุนัข หรือบริเวณที่อยู่อาศัยของสุนัขเท่านั้น โรยรอบๆพื้นที่กับตัวหมาแมวได้เลย นี่ต้องห้ามใช้กับลูกแมวเพราะว่าถ้ามันเลียมันจะตายแหละ ลูกแมวที่เพิ่งเกิด แต่ถ้าอย่างไอตัวเล็กใช้ได้ ชูก้าใช้ไม่ได้ <laughs> อันนี้มันกันไรได้ด้วยนะ เห็บหมัดแล้วก็ไรแมว ราคาถูกนะ แต่ว่ามันอันตรายแกต้องใช้ดีๆ มันอันตรายมาก อืม อันตรายมากจริงๆ นี่มีที่ผลิตมีทุกอย่างนะคะ มี บริษัทเมดิเพชร เมดิเพชร จำกัด สองหนึ่งหก ซอยลาดพร้าว ถนนลาดพร้าว เขตบางกะปิกรุงเทพ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์นะจ๊ะ มีข้อห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะจ๊ะดีจ้ะ อันนี้ดี กันได้จริง พอดีฉันเช็ดตัวให้แมวเช็ดหูด้วย แล้วฉันก็เอาอันนี้ อ๋อ อันนี้ของแมวนะจ๊ะ ฉันจะลองเติมดู ถ้าเติมได้แล้วฉันจะบอกนะ แต่อันนี้มีกลิ่น อันนี้ไม่มีกลิ่น อันนี้สำหรับแมวมีกลิ่นช่างแมงเหอะ <laughs> แต่แล้วฉันไว้หัวนอนฉันต้องไม่มีกลิ่น